คิดให้มันรอบคอบ คิดถึงเหตุถึงผล แต่ละคำแต่ละคำหรือแต่ละวรรคแต่ละตอน ที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้ พระเจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ ชี้นำเรื่องความคิด เช่นเราคิดว่า ความดี หรือความชั่ว สองคำ เราลองคิดให้ดี ความดีเป็นยังไง ความชั่วเป็นยังไง ลองคิดให้มันลึกๆ เขาเรียกว่าคิดแบบพิสดาร ดูผลลัพธ์ของคนที่ทำดี ดูผลลัพธ์ของคนที่มีความชั่ว ในขณะที่เรามีโอกาสได้คิดได้ดู ได้ศึกษา ได้พิจารณาถึงเหตุถึงผล มันจึงจะเกิดเป็นลักษณะ สติปัญญา ไม่ใช่มานั่งทำเป็นคนปัญญาอ่อน ไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักเกรงกลัว ไม่รู้จักหวาดผวา ไม่รู้จักวิตกกังวล ในความดีความชั่ว เมื่อเราไม่รู้จักคิดถึงคุณถึงโทษ ทีนี้คำกล่าวของพระเจ้าที่กล่าวว่า คนที่ไม่กลัว หรือไม่รู้จักความดีความชั่วเนี่ย ก็เรียกคนไม่มีหิริโอตตัปปะ คือไม่มีความละอายใจ ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรม เห็นไหม คำสุภาษิต หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่เกิดเป็น ความสะท้อน หรือความเข้าใจ ในคำสอนต่างๆ ดังนั้นเรื่องของความดีความชั่วเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เหมือนอย่างเราเคยเห็นคนจนกับคนมีเงี้ย คนจนเขาเป็นยังไง และไอ้คนมีเป็นยังไง เราก็เคยจะได้ยินเคยได้ผ่านสายตา ผ่านความรู้สึก หรือบางทีเราก็อาจจะเคยเป็นคนจน หรืออาจจะเคยเป็นคนมี ซึ่งมันมีความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของความดีความชั่ว เป็นเรื่องของ ถ้าเราจะพูดว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ คือเป็นมนุษย์อยู่ดีๆทำไมจะเกิดเป็นสัตว์ไปได้ หรือเป็นมนุษย์อย่างเรา แต่ว่าอวัยวะต่างๆก็ถูกเปลี่ยนแปลง เช่นตาบอดซะบ้าง หูหนวกซะบ้าง เป็นใบ้ซะบ้าง หรือว่าแขนขาพิการซะบ้าง หรือว่าเป็นคนวิกลจริตซะบ้าง อะไรอย่างเนี้ย ความเปลี่ยนแปลงของ เรื่องความดีความชั่ว เป็นเรื่องที่น่ากลัว ยังมีเสียงอะไร หอนให้เราฟังนี่เรายิ่งจะน่ากลัวไหมเนี่ย เขาไม่มีโอกาสที่จะมานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตทำใจ